เริ่มจากวิธีการนับเอ็นเส้นตั้ง ไม้นี้ เป็น 16 19 เราก็วัดเส้นตั้งก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8อันนี้ได้8เส้นเส้นตั้งปุ๊บเราทบอีกรอบหนึ่ง ปึ๊บ เราก็ตัดตรงนี้จึ๊บเท่ากับตอนนี้เราได้16ก็เท่ากับเส้นเมน16เราตัดจึ๊บตรงนี้จบไป1ทีนี้เราวัดเส้นนอน อันนี้เป็น19เราก็วัดไป1 2 3 4 5 6 7 8 9เราก็ทำเหมือนเมื่อกี้เราก็ทบไปอีก อันเนี้ยมัน19แต่ว่าสังเกตรอบแรกที่นับเส้นน่ะเส้นแรกคือเส้น1มันประมาณ 1.5 เท่าของเส้นนอนพอดี มันก็กลายเป็นพอทบปุ๊บมันก็จะกลายเป็น19พอดี นี่ก็เหมือนกัน เราก็ดึงฟึบ มา แล้วเราก็ตัดตรงนี้เหมือนกันตรงนี้เราก็ได้19เป็นเส้นนอนแล้วก็ตัดอันนี้สมมุตินะตัดจบ
ก็คือสูตรนี้มันใช้ได้กับทุกขนาดหน้าไม้หรือเปล่าครับ
ได้หมดครับแต่อันนี้ต้องดู pattern N ก็คือถ้าสมมติว่ามันเป็น18 20เราก็วัดตั้งไป9แล้วก็ทบอีกครึ่งก็จะเป็น18แล้วเส้นนอนเราก็วัดแค่เส้นนอนเลย1 2 3เนี่ย7 8 9 10ปุ๊บเราก็จับทบมันก็จะได้20พอดี วิธีการร้อยเอ็นเราจะต้องสังเกตจากตรงนี้ก่อนว่า มันมี3คู่หรือ4คู่อย่างนั้นเนี่ยสังเกตได้ว่ามี3คู่
อ่าฮะ
เวลา n มี3คู่เราจะร้อยเริ่มจาก ฝั่งนี้เข้าไป จะเป็นอย่างนี้ เราจะร้อยเริ่มจากคู่กลางอันนี้เข้ามา จึ๊ก อย่างนี้ จับ2เส้นขนานไปให้ดึงไปให้พร้อมกันนะแล้วไปให้สุด สมมุติว่าสุดแล้วแล้วกันอันนี้คือกรณีที่เส้นตั้ง ไอ้เส้นตรงกลางมี3เส้นมันจะเริ่มจากทางนี้เข้าไปอันนี้ดึงออกต่อไปจะเป็นอีกกรณีหนึ่งกรณีที่ตรงกลางแบบนี้ มี4คู่ ถ้ามี4คู่เราจะร้อยจากข้างบนหัวไม้ลงมาที่คอไม้ ชึบ ร้อยลงมา แล้วก็จับไว้แล้วก็ดึงให้สุด ดึงให้สุดเหมือนกันแค่นี้แหละเริ่มวิธีการเริ่ม จึ๊บนี่สุดแล้ว
โอเค
แค่นี้
เริ่ม
เริ่มก็เวลาเราจะเอาเครื่องขึ้นมาบนมาล็อกบนเครื่องเราจะเริ่มหมุนจากไอ้นี่ก่อนด้านข้างก่อน
ก็คือไอ้สี่ตัวนี้1 2 3 4
สี่ ก็คือเอาง่ายๆวงใหญ่ วงใหญ่อันนี้ หมุนอันนี้ล็อกให้ได้ก่อนวงใหญ่
วงใหญ่คืออันนี้อันนี้คือวงเล็กโอเค
วงใหญ่นี่อันนี้วงเล็ก วงใหญ่พอเข้าที่สังเกตว่าเข้าที่ยังไงจับปุ๊บนี่ มันต้องนิ่งงี้เอาแค่อยู่ไม่ต้องบีบจนแน่น
ไม่กระดิก
พอวงใหญ่เข้าที่ปุ๊บเราก็ปรับอันเล็กซึ่งมันก็คือหัวตรงกลางนี่ ค่อยๆหมุนเข้ามา
ก็คือมันจะ พอดีกับตรงนี้
เอาแค่พอชน แค่พอตึงๆมือไม่เอาแน่นมากเพราะถ้าแน่นมากเดี๋ยวเวลาขึ้นเสร็จปล่อยไม่ได้
ใช่เพราะว่าเวลาขึ้นไม้มันจะ
มันจะขยวาบนิดนึง
ไม่ใช่รูปเนี้ย มันอาจ จะบิดนิดนึง แล้วทำให้มัน
แล้วอันนี้เริ่มจากตรงกลาง ตรงนี้มี6คู่เอ้ยมี3คู่เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มจากฝั่งนี้ก่อน จึ๊กหนีบเอ็น เอา clamp หนีบเสร็จแล้วเอา starting clamp มาเป็นตัว secure มันอีกทีหนึ่งหนีบไว้ข้างๆแบบนี้ ปึ๊บ แล้วเรามาดึงเส้นที่อยู่ฝั่งตรงข้ามก็คือเส้นนี้ สังเกตคือเส้นที่ไม่ได้ clamp เราจะดึงจากเส้นแรกที่จะดึงคือเส้นที่ไม่ได้ clamp ไว้ปุ๊บดึง แล้วเอา clamp ที่อยู่ฝั่งเดียวกับ เอ็น ฝั่งเดียวที่อยู่กับ เอ็น เนี่ยที่ดึง มาล็อกปุ๊บ เสร็จแล้ว เส้นถัดมาที่จะดึงก็คือยังคงเป็นเราจะดึงฝั่งทีละฝั่งละ3เส้น ก็คือเราดึงฝั่งนี้ไปก่อน3เส้น
คือพอดีในรูปเนี่ย นัดเขา ขึ้นร้อยรอไว้ก่อนแล้วแต่เวลาความเป็นจริงเนี่ยถ้าเราขึ้นจาก
ลอยไว้แล้ว
แบงค์เลยก็คือเราเริ่มทีละฝั่ง ซ้าย3ขวา3แล้วก็ซ้าย4 5 6ขวา4 5 6
มันจะไปทีละ3จึ๊บ ฝั่งแรก3เส้นครบแล้วพอครบปุ๊บเราไปฝั่งถัดไปตึ๊บ ปล่อย starting clamp แล้วเวลาปล่อย clamp อันนี้กด ปล่อยที่เบสก่อนเสมอปึ้ง แล้วค่อยมาปล่อยตรงนี้ ตัว tease เราจะปล่อยทีหลัง แต่เวลาล็อกเราล็อก tease ก่อนแล้วเราค่อยสับล็อกที่ base clamp ตึ๊บ แล้วทีนี้เราก็ทำให้ครบ3เหมือนอีกฝั่งตรงข้าม ดึง2ปึ๊บ ดึงเส้นที่3ทีนี้3เท่ากัน2ฝั่งปุ๊บเราก็ไปต่อ บวกไปอีก ทีละ3 1 2ปึ๊บ3พอครบ3ปุ๊บฝั่งนี้เราพักไว้ก่อนเรากลับไปอีกฝั่งหนึ่ง มาเริ่มใหม่1ปึ๊บ2 3ตอนนี้2ฝั่งมีฝั่งละ6เท่ากันแล้ว เราก็ฝั่งไหนฝั่งหนึ่งต่อไปอีกให้ครบ3แต่ทีนี้มันเส้นตั้งมันมีแค่16เพราะฉะนั้นมันจะมีแค่ฝั่งละ8
เดี๋ยวนะ ทีนี้อยากให้พูดเรื่อง drawback นิดหนึ่งสิ่งที่ต้องสังเกตเวลาที่จับ clamp เนี่ยdrawback
สังเกต
คืออะไร
เวลาจับปุ๊บล็อก จังหวะที่ปล่อยสังเกตไอ้นี่มันจะถอยนิดนึงตึ้ง ถ้ามันถอยเยอะมากให้เรามาปรับตัวฐานอันนี้ เปิดรูนี้ แล้วให้มองด้านในให้ดีมันจะมีรูที่จะมีประแจหกเหลี่ยม ไม่ขึ้น มีประแจหกเหลี่ยมอย่างเงี้ยยัดเข้าไปในรู ปึ๊บมันจะมีรูงี้เราก็ใส่เข้าไปให้ตรงรูข้างในนะต้องมองรูในนี้นะไม่ใช่รูใหญ่นี้นะ มันจะมีรูอยู่ข้างในอีกที เราก็ใส่เข้าไปแล้วก็หมุนตามเข็มนาฬิกาให้แน่น มันก็จะทำให้ base clamp ตัวนี้ล็อกได้แน่นขึ้นแล้ว drawback มันก็ drawback มันก็จะน้อยลง
โอเค
หรือไม่มี ตึง ทีนี้ อันนี้เราเหลือแค่ฝั่งละ2เส้น เป็นเส้นก่อนสุดท้าย เส้นก่อนสุดท้ายไม่ต้องทำอะไรแล้วขึ้นปกติแต่ทีนี้พอถึงเส้นสุดท้ายปุ๊บ เราจะต้องผูกปม สิ่งที่เราต้องทำก็คือมากดปุ่มนี้ น็อต ปุ่มผูกปม สังเกตปุ๊บตรงนี้ก่อนตอนนี้เราตั้งไว้ที่50พอเรากดปุ่มน็อตปุ๊บนี่ขึ้นเป็น55เพราะว่าเราจะผูกปม แล้วก็ดึงปึ๊บ อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันกดปุ่มน็อต เรียบร้อยแล้วก็ดึง ปึ๊บ ทีนี้เงื่อนที่จะใช้ในการผูก จะเป็นใช้โปรน็อตเนาะ
Pro Knot
เริ่มจากสอดเข้ามารูแรก รูที่ผูกที่ดีที่สุดคือ
นัดกดเบรกด้วย จะได้ไม่
รูผูกเอ็นที่ดีที่สุดก็คือรูที่อยู่ใกล้เส้นนอกสุด ปึ๊บทำห่วงรอบเส้นเมน ได้หนึ่งห่วงแล้ว เอาปลายเอ็นร้อยทะลุห่วงรูนั้นเข้ามา ปึ๊บแล้วดึงให้แน่น ขอปล่อยนิดนึงมุมนี้ไม่ถนัดโอเค ปึ๊บ มาแล้วดึง แน่นแล้ว ดึงปลาย ดึงแค่พอตึงมือนะไม่ต้องขยี้มากเดี๋ยวเอ็นขาดโป๊ะเรื่องยาวทำใหม่ สังเกตยังมือนี้ยังล้างไว้อยู่ ล้างเอ็นไว้อยู่ ปล่อยฐานก่อนปึ๊บ แล้วก็ปล่อยทีช แล้วเอามือขยับเอ็นให้เงื่อนมันแน่นก่อน พอแน่นแล้วค่อยปล่อย ปุ๊บจบ ทีนี้ตัดเอ็น ตัดให้เหลือไว้แบบประมาณสัก มิล2 มิลอย่าตัดจนชิดเพราะเดี๋ยวเวลาตีมันมีแรงกดแรงกระทบของบอลมันจะทำให้เงื่อนมันอาจจะลูดเข้าไปอีกนิดนึงถ้าตัดจนชิดบางทีมันอาจกลายเป็นเงื่อนหลุดไปเลยก็ได้ เหลือไว้สักหน่อย จึ๊บ
เริ่ม
เส้นนอนเราจะเริ่มจากเส้นที่2จากบนสุด
ก็คือรูที่หนึ่ง
ร้อยมา
รูที่สอง
รูที่2ของเส้นนอนนี่คือรูแรกบนสุด นี่รูที่2ร้อยมา ปึ๊บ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  แล้วก็ร้อยกลับเข้าไปอีกรูอีกฝั่งหนึ่ง แล้วดึงเอาไว้เผื่อปลายเอ็นออกมาเอ้ยเผื่อท้องเอ็นมาเยอะๆแล้วมาร้อยกลับที่รูแรกฝั่งรูบนสุด แทนไปแล้วเหรอ ดันขึ้นดันลงดันขึ้นดันลงดันขึ้นดันลงปึ๊บมันก็จะมาโผล่อย่างนี้ ร้อยทะลุรูอีกฝั่ง ดึงปลายออกมาให้ถึงเครื่องให้ถึงหัวดึงเอ็น แค่นี้พอไม่ต้องเยอะ เสร็จแล้วปล่อยไว้ก่อนเอาไอ้นี้มาล็อกที่หัวไม้ล็อกให้ชิดเลยปึ๊บ เสร็จแล้วเราเอาเส้นแรก ตรง อีกฝั่งหนึ่งที่เหลือไว้มาดึงปึ๊บ ล็อกก่อน แล้วก็มาดึงเส้นที่2
คือต้องทำล่วงหน้าไว้หนึ่งเส้น
ก่อนเราจะดึงเส้นใหม่เราจะต้อง ร้อยล่วงหน้าไว้ก่อน หนึ่งเส้น
ก็คือ
มันจะได้ไม่ฝืดมาก
ถ้าจะดึงเส้นที่สองต้องร้อยเส้นที่สามไว้ล่วงหน้าก่อน
เราต้องไปร้อยเส้นที่ 3
จะได้ไม่ฝืด แล้วเวลาดึงก็ต้อง ขยับ ให้มันเกิดเป็นโค้งขึ้นมา
เวลา เราจะไม่ดึงตรงๆอย่างนี้อย่างเดียวเราจะต้อง ดึงให้มันเอามืออีกข้างหนึ่งดันให้มันโค้งก่อนแล้วค่อยดึงกลับลงมาไม่งั้นมันจะทำให้เส้นตั้งโดนเสียดสี
ไม่งั้น มันจะโดนณจุดใดจุดหนึ่งมันจะโดนเสียดสีหลายครั้ง แล้วมันจะโอกาสขาดได้
ที่เราจะไม่ทำคือเราจะไม่ดึงอย่างนี้เราจะไม่ดึงยาวๆอย่างนี้ ปึ๊บอย่างเงี้ยเราจะไม่ทำ
แล้วก็ดันให้ชิด
พยายามให้ไอเนี้ยชิดกับไม้ที่สุดเท่าที่ทำได้แต่อันเนี้ยมันได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นถ้ามันติดไม่ต้องฝืนมาก
เพื่อลด มัน
เอาเท่าที่ได้ใกล้ที่สุดเท่าที่จะทำได้ เส้นนอนเส้นสุดท้ายเดี๋ยวเราก็จะต้อง
เทคนิคการขึ้นเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับการร้อยเส้นกลางๆเนอะ ก็ให้ร้อยไปทีละเส้น
ร้อยทีละเส้นเพราะว่าลด friction ของเอ็นเส้นตั้งด้วย
โดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นเอ็นเกลียวเนี่ยจำเป็นเลยว่าต้องขึ้นต้องถักทีละเส้นไม่งั้นมันจะเป็นเกลียวหนัก
ต้องทำงี้ไม่งั้นมันจะ เกลียวมันจะบิ
โอเค
ดจนเอ็นเสียรูปไปเลย อันนี้ว่าเอ็นกลมมันยังมองไม่ค่อยชัด
โอเคอันนี้ก็เพิ่มตอน
อันนี้เราเพิ่มกดปุ่มน็อตไปเรียบร้อยเพิ่มปอน เราก็ดึงปึ๊บ แคมได้ใกล้ที่สุด มันได้แค่นี้
เดี๋ยวนัดทำแบบเมื่อกี้ใหม่ดิที่ไปเคาะตรงเนี้ยอ๋อจุดประสงค์
อ๋อ อันเนี้ยคือบางทีเวลา tension อะตัวเลขมันแกว่งมันแกว่งแกว่งแกว่งแบบขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วมันไม่นิ่งอย่างนี้นะ เรากดเอ็น ตึ้ง
เห็นไหมฮะมาลองกดใหม่แล้วก็เห็นไหมตัวเลขมันจะขยับ
กดตึ้ง เนี่ยตัวเลขมันจะขยับนิดนึง
เนื่องจากเครื่องนี้เป็นเครื่องออโต้เวลาที่เราขยับเนี่ยมันจะขยับตามด้วย แล้วมันก็จะกลับมาที่เดิม
ปึ๊บ ทีนี้รูผูกเราก็หารูที่มันอยู่ใกล้ที่สุดที่ผูกได้นะ <laughs> ไม่ใช่รู ถ้ารูมันเล็กไปผูกไม่ได้ก็อย่าไปฝืนมัน
คือถ้าเป็นไปได้เนี่ยเส้นนอนให้ผูกกับเส้นนอนเส้นตั้งให้ผูกกับเส้นตั้งใช่ป่ะ
ใช่
แต่บางทีเนี่ยไม้รุ่นใหม่ๆมันจะมีเส้นนอนให้ผูกกับเส้นตั้ง ซึ่งเราก็ต้องดูประเภทของเอ็นเหมือนกันถ้าเกิดว่าเส้นตั้งเนี่ยสมมติว่าเป็น natural gut หรือว่า multi เส้นอ่อนๆแล้วเส้นนอนเป็น poly อย่างเงี้ย
ต้องระวัง
แนะนำต้องระวังถ้าเกิดว่าต้องไปผูกกับเส้นตั้งมันอาจจะทำให้เส้นตั้งขาดได้เร็ว
ขาด ปึ๊บ เราก็ร้อยผ่านรูเหมือนเดิม เห็นนะ นี่คือหน้าตาเงื่อน
โอเค
เราก็ดึง ให้ห่วงมันเล็กลง แน่นที่สุด โดยที่ไม่ฝืนมากเอาเนี่ยดึงเบาๆแค่นี้แน่นแล้ว ปึ๊บเราก็ดึงปลายออกมา ให้มันชิดแล้วดูให้มันแนบก่อน โอเค ดูนะเดี๋ยวจะดึงให้แนบ
โอเคแนบ
ปึ๊บ
โอ้
เรียบร้อยเอาแค่นี้อยู่ละ เราก็ปล่อยฐานนั้นนี้ข้างล่างดำๆ ปั๊บ แล้วก็ปล่อยทีทมันปึ๊บ
แล้วก็
แล้วก็มือนี้ยังไม่ปล่อยนะยังล้างอยู่แล้วก็ขยับ ขยับเอ็นเส้นสุดท้ายที่เราเพิ่งจะผูกไป
เพื่อ
เพื่อให้น็อตมันเข้าที่เข้าทางก่อน
คำว่าเข้าที่หมายถึงว่ามันเข้า
คือบางทีถ้าเราผูกยังไม่ดีมันยังหลวมอ่ะจะสังเกตได้ว่าเงื่อนมันจะขยับ
มัน
ได้ แต่อันเนี้ยคือผูกมันดึงมันแน่นแล้วมันก็เลย เหมือนไม่ขยับเพราะมันไม่มีที่ขยับแล้วอันนี้เหมือนเป็นการ double check เฉยๆว่าแบบเงื่อนมันดีพอหรือยัง
โอเค
คือถ้าเราขยับเราดึงเนี้ยเราเงื่อนขยับเยอะ ปลายที่เราต้องตัดอ่ะต้องเหลือไว้เยอะด้วยเพราะว่าแปลว่าเราผูกเงื่อนได้ไม่แน่น
มือไม่แน่นโอเค
ชึบ อันนี้กลับมาเส้นแรก ที่เราตอนแรกเราดึงเฉยๆรอบเนี้ยเราจะผูกแล้วเราต้องไปกดปุ่มผูกปม ตึ๊กเพิ่มปอนละ เราก็เอาแคลมมาหนีบใกล้ที่สุดเหมือนกันปึ๊บปึ๊บเราก็ปล่อยอันนี้ก่อนนะ ปึ้ง แล้วค่อยมากดปล่อยเครื่องดึงปล่อย
ปล่อย starting clamp ก่อน
starting clamp แล้วค่อยมาปล่อยเครื่องดึง ฮึบ ทีนี้เส้นนอนที่อยู่ใกล้ที่สุดที่ผูกได้ คือรูใหญ่พอที่จะให้เอ็นมันสอดเข้าไปได้
คือไม้บางรุ่นเนี่ยที่มันเก่าๆเช่นพวก K Factor อะไรพวกนี้ รูที่ใกล้ที่สุดของเส้นสุดท้ายเนี่ยบางทีมันอยู่ไกลออกมา 3-4 รู ก็ต้องยอม
ต้องดูก็ต้องดูให้ดี
แต่ว่าถ้าไม้รุ่นใหม่ๆเขาแก้ปัญหาเรื่องพวกนี้หมดแล้ว
ส่วนใหญ่มันก็จะอยู่ใกล้ๆนั่นแหละไม่ค่อยไปไกล ยกเว้นพวกโปรแลบ มันยังใช้เบสเป็นไม้โบราณอยู่
ก็คือไม้พวก Wilson Pro Lab ที่แบบยังเป็นไม้ Pro Stock อะไรพวกนี้มันยังเป็น base ของไม้โบราณซึ่ง
รูมันก็ยังอยู่ที่เดิม
ระบบตาไก่ ระบบตาไก่มันยังไม่ได้พัฒนาเท่าไหร่
รูตะไคร้มันก็คือผูกไกลเหมือนเดิม
ชิป
แน่น แน่นเรียบร้อยแล้วปล่อย
ปล่อยหนึ่งสองแล้วก็ตึง
ปึ๊บ เนี่ยเห็นไหม
ตึงตึง
คือถ้าเราผูกดีตรงเนี้ยมันจะไม่ขยับละ
จะไม่ขยับ
จบ ทีนี้เราก็ตัดก็เหมือนเดิมเหลือไว้สัก2 มิล ตึง แล้วเราก็มาจัดเอ็น เริ่มจากจัดเส้นตั้งก่อน ให้มันอยู่ในแนว
ด้วยมือ
ด้วยมือ เพราะเส้นตั้งมันไม่ได้จัดเยอะจัดด้วยมือง่ายกว่า แล้วก็มาจัดเส้นนอน จัดเส้นนอนเราใช้อุปกรณ์ช่วยอันนี้ เวลาจัด ให้เอียง จะเอียงอย่างนี้หรือจะเอียงอย่างนี้แล้วแต่ถนัดแต่เอียงเข้าแล้วดันใช้ดันไม่ใช่แทง ใช้ดันค่อยๆดัน ดันไปทีละเส้นเริ่มไล่จากข้างบนก็ได้หรือถนัดจากข้างล่างจะไล่จากข้างล่างก็ได้แล้วแต่พอผมถนัดจากข้างบนผมจะเริ่มดันจากข้างบน ดันไป สังเกตว่ามันจะเป็นการดันโดยเอาด้านข้างเข้าไม่ใช่แทงปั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 งอย่างนี้ถ้าแทงอย่างนี้เอ็นพัง จริงๆในระหว่างขึ้นเอ็นเราก็ควรจะจัดให้มันเป็นอยู่ในแนวระนาบให้มันค่อนข้างตรงที่สุดแต่ระหว่างที่ขึ้นสังเกตเมื่อกี้จะจัดด้วยนิ้วอยู่แล้วไม่ได้จัดด้วยไอ้นี่ก็เลยจะ ไม่เห็นหยิบอันนี้มาใช้เท่าไหร่ เราก็ค่อยๆดันเข้าไปให้มันเข้าที่ ดูเอ็นเส้นนอนให้มันอยู่ในแนวระนาบขนานกันให้หมด ทุกเส้น จบ เราก็จะปล่อยตอนปล่อยเราก็จะปล่อยตรงข้าม
เดี๋ยวนะ นัก เทิร์นมานิดนึงดีกว่าเดี๋ยวพี่จะ ต้องโชว์อะไรบางอย่าง
เนี่ย
นะครับตอนนี้เรากำลังจะปล่อยทีเนี้ย มันอาจจะเกิดปัญหานัดลองปล่อย
เวลาปล่อยเราจะปล่อย
อันเล็กก่อน
จากอันเล็กก่อน
อันเล็กคือ
ปล่อยตรงนี้ คลายอันนี้ก่อน
คือตำแหน่ง 12 นาฬิกากับ6นาฬิกาก่อน
ปล่อย
ทีนี้มันจะมีหลายๆเคสที่แบบไม้ที่มันเฟรมอ่อนมากแล้วบางทีมันเสียรูปมันบิดไปแล้วมันทำให้มันอาจจะบิดไม่ได้วิธีแก้ก็คือเราต้องมานี่หมุนอันนี้เลย
เราจะบิดไม่ได้ หมุนข้างล่าง หมุนอันนี้
หมุนอันนี้เพื่อให้
หมุน
ไอ้ก้ามปูเนี่ย
ปล่อย ฐานอันนี้จะขยับแทน
มันขยับหลุดออกมาใช่เพื่อให้ก้ามปูนี้มันหลุดออกมาขยับออกมาเสร็จปุ๊บมันก็จะถอดออกได้ง่าย
มันก็จะสามารถหมุนได้
นะครับแต่ถ้าเกิดในเคสทั่วๆไปเนี่ยไม้ที่มันแข็งๆเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีปัญหานี้หรอกแต่ว่าอย่างพวก Wilson Clash อะไรพวกเนี้ย
มันก็มีปัญหาได้ในกรณีที่ตอนแรกบอกว่า อย่าดึงอย่าหมุนจนตึงไปถ้าตึงไปต่อให้ไม้แข็งก็ปล่อยไม่ออกเหมือนกัน
ไม่เป็น ว่าเหมือนกันโอเคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูดีๆถ้าเกิดว่าหมุนตรงนี้แล้วยังดึงไม่ออก ให้มาหมุนที่ข้างล่าง
ไปหมุนน็อปข้างล่างแทน
หมุนน็อตทวนเข็มนาฬิกาเพื่อให้ไอ้ฐานเนี้ยมันขยับออกจากร่องเดิมแล้วมันก็จะคลาย ไอ้ตัวก้ามปูออกมาได้นะครับ
ทีนี้ปล่อยออกมาเราก็จะจัดเอ็นรอบสุดท้าย ออกมาจัดให้ตรง เพราะมันจะมีผลเวลาตีเรื่อง spin control อะไรเงี้ยถ้ามันเอ็นมัน ไม่เรียงตัวดี snap back มันก็จะแย่หรือบางทีถ้าเอ็นมันห่างมากบางทีแทนที่มันจะคุมได้มันก็จะคุมไม่อยู่ control มันก็จะแย่ลงปุ๊บจบ
โอเคขอบคุณครับ
เรียบร้อยขอบคุณครับ